นี่นะครับก็จะเป็นขี้ค้างคาวนะครับเพียบเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ประตูปิดเองนะครับทุกคน นี่ก็จะมีแจกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเดินป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาสำรวจบ้านร้างกันอีกครั้งนะครับ ผมเห็นพี่เด่นพี่สอนพี่เต้นะครับ ได้มาแล้วนะครับเห็นว่าเจอดีทุกคนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับนี่เลยนะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นตากันนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มาคนเดียวเลยนะครับบุกเดี่ยวเลยนะครับ ไม่ได้ชวนเพื่อนมาสักคนเลยนะครับ ได้ยินเสียงหมาเลยครับอาจจะเป็นหมาจรเฮ้ย เสียงอะไรวะ อาจจะเป็นหมาจรจัดแถวๆนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับ เคียงเขานี่เหม็นมากเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นขี้ค้างคาวนะครับเพียบเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้นะครับเสียงอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็มาคนเดียวนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนมา ทุกคนได้ยินไหมครับ ใครวะ เฮ้ยทุกคน ประตูเปิดนะครับ คนเปล่าครับ เมื่อกี้เนี่ยประตูปิดนะครับ อันนี้ประตูเปิดเองนะครับทุกคน เฮ้ย ไม่มีคนนะครับ ใต้ล่างเนี่ย เหมือนจะมีใต้ถุนบ้านด้วยนะครับ เฮ้ย ทุกคนครับ สายไฟดิ้นเองนะครับ เฮ้ย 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 ประตูปิดเองนะครับทุกคน ไม่มีลมสะแอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินลงไปในใต้ถุนบ้านนะครับ ไป โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปดูใต้ถุนบ้านกันเลยนะครับ ไป เราต้องเดินระวังนะครับ อาจจะมีงูตะขาบนะครับ มีคนอยู่ไหมครับ นี่ก็จะมีแจกันนะครับ เนี่ยก็จะมี นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ แล้วก็แผ่นกระเบื้องนะครับทุกคน ผมเจอตุ๊กแกด้วยนะครับ นู่นเลยตัวเบลเลอร์เลยนะครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งกับมันดีกว่านะครับ เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันรู้ไปเลยนะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ ผม จะขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันรู้ไปเลยนะครับ นี่ก็แมงมุมนะครับ เจอไหมครับตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ไปเราไม่ยุ่งกับมันดีกว่าไปเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันอีกรอบนะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินไหมครับ เฮ้ย ผมก็มาคนเดียวนะครับผมบุกเดี่ยวเลยนะครับ ผมจะบอก ได้ไหมครับ เหมือนเสียงคนร้องนะครับ เฮ้ย ใครวะ ถ้าเป็นคนก็ออกมานะครับ อย่ามาแกล้งกันเลยนะครับ ผมเอะใจมากเลยครับประตูนี้ประตูอะไรไม่รู้นะครับ มันล็อกอยู่นะครับ เปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เจอไหมครับ ประตูมันเปิดเองนะครับ ข้างนอกนี่ก็ไม่มีคนเลยนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะรีบเดินออกจากที่นี่ดีกว่านะครับ เฮ้ย ไป ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้วิ่งออกมาจากบ้านร้างแล้วนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับเมื่อกี้ ได้ยินเสียงคนร้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไป